เลือกมาเลยว่าเนี่ยถ้าเกิดเตรียมตัวสอบนะครับก็ควรจะต้องไปฝึกทำข้อสอบที่เป็น ภาษีสิ้นปีนะครับ โดยภาษีสิ้นปีของผมเนี่ย พวกนี้มันมีเฉลยอยู่ในบนเว็บหมดแล้ว เอาเรื่องของภงด50ก่อนนะครับเนี่ย ผมไปไล่ดูเลยว่าที่มันมีในเล่มมันมี อะไรบ้างเช่น อัตนัยข้อ1กำไรสุทธิเดี๋ยวผมไล่ภาพรวมให้ก่อนนะครับ อัตนัยข้อ22ในเล่มเนี่ยก็กำไรสุทธิก็คือคำนวณกำไรทางบัญชีให้เป็นกำไรทางภาษีนะครับข้อ25ก็กำไรสุทธิทางภาษีจะเห็นว่า3ข้อแรกนี่ปรับกำไรทางบัญชีเป็นกำไรทางภาษีเท่านั้นเอง ส่วนมาข้อ28เนี่ยให้คำนวณกำไรสุทธิทางภาษีแล้ว ยังให้คำนวณภาษีด้วย คือไอ้ที่ผ่านมาแค่คำนวณกำไรเท่านั้นแต่ข้อ28เนี่ยมันมีเรื่องของภาษีมาด้วยก็คือจะต้องรู้ว่าอัตราเท่าไหร่ของปีนั้นแล้วก็คำนวณ ภาษีที่เกิดขึ้นจากกำไรที่เราคำนวณได้ ข้อ29ก็คำนวณกำไรสุทธิทางภาษีแล้วแถมยังให้คำนวณภงด51ด้วย จะเห็นว่าข้อ29นี่นานแล้วฮะหลายปีจำได้ว่าข้อนั้นออกนี่ผมไปเที่ยวราชบุรีอยู่อาจารย์เจี๊ยบมานั่งทำเฉลยอยู่ ก็รอบนี้ยากเพราะว่ามาทั้ง50และ51เลย นะครับ แล้วก็ข้อ32กำไรสุทธิส่วนใหญ่คุณจะเห็นว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะเป็นการคำนวณหากำไรสุทธิทางภาษีเท่านั้นเอง เนี่ยนะครับ ข้อ40ก็กำไรสุทธิ คำนวณภาษีด้วยดังนั้นถ้าให้คำนวณภาษีเนี่ยเราจะต้องไปดูว่าปีอะไร เพราะว่าจะต้องดูอัตราภาษีด้วย ซึ่งข้อสอบเนี่ยเขาไม่ได้บอกอัตราภาษีมานะครับเราต้องรู้เองว่าข้อสอบนั้นออกปีอะไรนะครับแต่โดยทั่วไปเดี๋ยวนี้มันก็นิ่งแล้วนะครับ
ออกส่วนใหญ่จะออกปัจจุบัน
แล้วเราก็ต้องไปดูด้วยว่า HME ไหม หรือ no HME หรือ no HME เพราะว่าถ้าเกิดเราจำอัตราไม่ได้ตัวภาษีเราก็คำนวณผิดไปนะครับ ข้อ41ก็คำนวณกำไรสุทธิทางภาษี อันนี้ก็คือในเล่มนะฮะในเล่ม เนี่ยมีข้อสอบประมาณนี้ที่เป็นการคำนวณกำไรสุทธินะครับแถมยังมีบนเว็บอีกก็คือข้อสอบครั้งที่49 57 58เนี่ยก็พวกนี้ก็คือกำไรสุทธิหมดเลย อยู่บนเว็บซึ่งในข้อนี้พวกนี้ ผมยังไม่ได้เอาไปใส่ในเล่มดังนั้นมันก็จะมีโจทย์แล้วก็วิดีโอเฉลยอยู่บนเว็บอยู่แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าโอ้โหมีเยอะมากไอ้กำไรสุทธิเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาออกบ่อย คราวนี้ในส่วนของภงด51บ้างนะครับมันมีกรณีแยกออกมา ในภงด51เนี่ย เพิ่งจะมีในช่วงท้ายๆ ตอนนี้เรายืนอยู่ในห้องสอบในการสอบครั้งที่60ใช่ไหมครับ เราอยู่ในการสอบครั้งที่60ถ้ามองย้อนไปเนี่ย ข้อสอบภงด51เนี่ยมันเพิ่งจะมามีช่วงท้ายๆเท่านั้นเอง เพราะว่าอะไรครับในเล่มข้อสอบของผมเนี่ยที่ผมทำหนังสือมาตั้งนานเนี่ย มันไม่ค่อยมีภงด51เท่าไหร่เลยนะฮะมีภงด51อยู่2ข้อเห็นไหมฮะแปลว่าช่วงหลังๆเนี่ยภงด51เหมือนกับเขาให้มามีบทบาทมากขึ้นมันก็เลยออกทั้ง5ครั้งที่52 54 55เลยนะครับ ก็ พอ52 54 55นี่ออกภงด51ใช่ไหมครับพอมาดู56ไม่มีแต่57เป็นกำไรสุทธิ58เป็นกำไรสุทธิเหมือนกันคุณดูดิตัวเลขมัน พอไอ ภาษีเงินได้นิติบุคคลนี่คล้ายๆใกล้ๆกันหมดเลยนะ52 54 55 57 58 59ไม่ออกผมก็เลยมองว่า60เนี่ยก็น่าจะออก ดังนั้นเราก็น่าจะไปเก็ง ข้อสอบตรงนี้นะครับไม่50ก็51